เด็กวัยอย่างไอเดนเนี่ยสนุกต้องมาก่อนถึงจะเกิดการเรียนรู้ได้นะคะ bekids Reading เป็นแอปที่มีหนังสือภาษาอังกฤษให้อ่านเยอะมาก เป็นการอ่านที่ลูกของเราเล่นสนุกกับมันได้ด้วยค่ะ
Owl.
Owl.
คำถามคาใจคุณแม่หลายคนนะคะ อยากเริ่มสอนภาษาอังกฤษให้ลูกควรเริ่มตอนไหนดีคำตอบก็คือตอนนี้แหละค่ะ เพราะที่จริงเนี่ยเด็กๆเรียนรู้ภาษาได้ตั้งแต่ศูนย์ขวบนะคะ แล้วช่วงศูนย์ถึงเจ็ดขวบเนี่ยก็คือเหมือนช่วงนาทีทองเลยที่เขาสามารถเรียนภาษาได้ดีที่สุด ยิ่งเราสร้างให้เขาชอบแล้วก็คุ้นเคยกับภาษามากเท่าไหร่ การพัฒนาด้านภาษาของเขาก็สามารถไปได้ไกลมากเท่านั้นค่ะ อย่างไอเดนเนี่ยนุ่นพูดให้เขาฟังตั้งแต่อยู่ในท้องนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะห้าขวบ อยู่ในช่วงวัยหัดอ่านหัดเขียนเลยค่ะเด็กวัยนี้เนี่ยสนุกต้องมาก่อนถึงจะเกิดการเรียนรู้ได้นะคะ อะไรที่ไม่สนุกเนี่ยเขาก็จะไม่สนใจ และจะให้ไปอยู่ฝึกกับมันนานๆเนี่ยโอ้โห เป็นอะไรที่ยากมาก อยากจะนำเสนอสิ่งนี้ค่ะ bekids Reading เป็นแอปที่มีหนังสือภาษาอังกฤษให้อ่านเยอะมากนะคะ แบ่งเป็นหลายระดับสอดคล้องกับมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ ที่ครอบคลุมตั้งแต่ระดับพื้นฐานไล่ระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆ ที่สำคัญเนี่ยยังเป็นการอ่านที่ลูกของเราเล่นสนุกกับมันได้ด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาลุยกับเรื่องนี้กันค่ะ Fantastic Friends เพื่อนสุดวิเศษ You wanna give it a go?
Yes! Yes! Let's do it!
Read. Can you play the violin, Tommy?
I can play the piano too.
<laughs> That's not good, Edwin. Play!
Compete with Edwin.
Drums ไหน
Drums.
Hey, don't be a oh, oops.
Drums.
Drums.
Violin.
Violin.
Hmm, let hmm.
Finish! You win!
โอ้โห สนุกเลยนะคะทีนี้ It's fantastic indeed ลูกก็ได้เรียนรู้การอ่านด้วยตัวเองนะคะ ผ่านเรื่องราวไซไฟที่น่าตื่นเต้น แล้วก็โต้ตอบเล่นสนุกได้อีกด้วย เรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นผลงานความร่วมมือระหว่าง bekids Reading กับสำนักพิมพ์ Oxford University Press ที่สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อ bekids Reading และเด็กเอเชียโดยเฉพาะค่ะ โดยคุณพอล ชิปตัน นักเขียนหนังสือเด็กชื่อดังชาวอังกฤษ เคยตีพิมพ์หนังสือภาพดังๆหลายเล่ม แล้วก็เป็นผู้เขียน Oxford Reading Tree ด้วย เรื่องนี้ก็จะพาเราออกเดินทางสำรวจโลกพร้อมกับพี่ทอมมี่ น้องเคที่ และหุ่นยนต์เอ็ดวิน มีเนื้อเรื่องสนุกๆ แบ่งออกเป็น เก้า ระดับครอบคลุมประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม ฟิสิกส์ ธรรมชาติ การผจญภัย ไขปริศนา เทคโนโลยีอนาคต เป็นการผสมผสานการอ่านภาษาอังกฤษ และความรู้ด้านวิทยาศาสตร์อย่างลงตัวค่ะ ทำให้เด็กๆ สนุกแล้วก็รักการอ่าน เพราะเป็นการอ่านที่เหมือนดูการ์ตูนอยู่เลยจริงๆ ที่ชอบมากเนี่ยก็คือมี challenge ให้ลูกได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษและความเข้าใจในรูปแบบเกมเยอะมากๆค่ะ
Huh? Huh?
C.
ลูกได้คำศัพท์แล้วก็รูปประโยคใหม่ๆ ผ่านเกมสนุกๆเยอะมากนะคะ การที่เขาสนุกกับการฝึกภาษาอังกฤษแบบนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยสำหรับการเรียนรู้ในอนาคตต่อๆไป คุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรส่งเสริมให้ลูกเล่นกับภาษาอังกฤษแบบนี้ทุกๆวันนะคะ อาจจะแค่วันละไม่กี่นาที แต่ไม่กี่นาทีของทุกๆวันที่ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ ก็สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะ
แอปนี้เหมือนเป็นตัวช่วยที่ทำให้การเรียนรู้ของลูกเนี่ยสนุกสนานมากขึ้นนะคะ เหมาะกับเด็กๆ สามถึงแปด ขวบ โหลดไปเล่นกันได้ มีเวอร์ชันภาษาไทยด้วย พ่อแม่บ้านไหนไม่ถนัดภาษาไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
ตอนนี้เขาฝากนุ่นมาบอกด้วยว่ามีโปรโมชั่นดีๆให้กับเด็กๆ Welcome to school เตรียมเปิดเทอมไปพร้อมกับเด็กๆ อ่านเล่นสนุกแน่ๆค่ะงานนี้ และใครที่สมัครสมาชิกแบบตลอดชีพราคา สองพันสองร้อย บาท นอกจากจะได้อ่านเรื่องราวสนุกๆกว่า เก้า เลเวล ได้ทบทวนแบบฝึกหัดและเล่นเกมอีกมากมายแล้วเนี่ย ยังได้ไฟล์หนังสือภาพฟรีไปเลยด้วย เป็นการผสมผสานการเล่นนะคะ แบบออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อจะทำให้การเรียนรู้ยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ แต่ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้หมดแล้วหมดเลย ได้ฝึกภาษาอังกฤษ ฝึกการอ่าน ฝึกความคิดและจินตนาการนะคะ แถมยังได้สนุกกับมันด้วยเมื่อลูกเขาสนุกเนี่ยนะคะ เขาก็จะอยู่ในโหมดพร้อมเรียนรู้และที่สำคัญเนี่ยเด็กๆเรียนรู้เร็วมากๆ ลองโหลดไปเล่นกันนะคะ